ความว่าจุกนี่ ผู้ใดก็ว่าเจผู้ใดก็ว่าเจเบิ่งเครื่องนุ่งดูนุ่งแต่ปีสองพันสิบแปดผมก็ยังบ่ได้ทิมยังไม่สองพันสิบแปดเลยแต่ปีอยู่มห้าทรงสิกินกับมีไวๆเอาเอามีไวเฮ็ดเส้นเนาะสิแซ่บหลาย แต่ว่าตอนนี้ถ้าน้องแฝดกับน้องตุ๊กมาก็ยังบ่มาปะนี้ สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆเนาะตอนนี้น้องอูกะอยู่เฮือนกับแม่เนาะวันนี้ก็มาพบกับน้องอูอีกแล้วพบกับซองน้องอูล้องชานเนาะตอนนี้น้องอูก็อยู่เฮือนกับแม่ละมื้อนี้น้องอูเฮ็ดอ่าซีนดาดกินเนาะก็คือซีนดาดก็คือหมูกระทะเนาะเฮ็ดหมูกระทะกินแต่ว่าเอิ้นอ่าน้องแฝดกับน้องตุ๊กมากินนำเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นอ่าวุ้นเส้น อันนี้ก็เป็นผักที่น้องอูล้างอันนี้ก็เป็นไข่เนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่ามะเขือกับอ่า กระเทียมแล้วก็ มะนาว ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำเจียวซุกี้เนาะอันนี้ก็เป็นซีนหมูเนาะที่น้องอูกับเจียวมาดาดเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกซีน ประมาณนี้เนาะสิ่งที่เฮาสิดาดส่วนลูกอ่ะซีนหมูนี่ก็น้องอูซื้อประมาณ บ่ฮอดโลเนาะบ่ฮอดโล แต่ว่าพอกินอยู่ดอกเพราะว่าน่าจะบ่กินหลายปานใด <laughs> คิดว่าได้ แต่ว่า อันนี้เป็นเส้นอ่ะเส้นวุ้นเส้นเนาะแต่ว่าจะเอามีไวๆมามา มาอันมาจุ่มน้ำ ตอนนี้กำลังค้างหม้อเนาะอืม อันนี้ค้างหม้อนะ ค้างหม้อต้มน้ำซุป ต้มกระดูกหมูกระดูกหนึ่ง <laughs> แบบ เป็นการกิน ซีนดาที่แบบว่า น้ำซุปแบบบกเข้มข้นปานไหนแต่ว่าค่อยๆต้มมันไปมันจะค่อยสิแบบอันนั้น รอท่าน้องแฝดกับน้องตุกมาก่อนเนาะ อืม
อันนี้เป็นซุปผักผ่ามือสะมือ
อันนี้เป็นซุปผักผ่าเมื่อคืนเมื่อวานนี้อันนี้เจียวปลาแดก
เจียวปลาจืนปลาแดก
อันนี้เป็นเจียวสุกี้เนาะอันนี้เป็นซีนอันนี้เป็นหม้อต้มน้ำ
บ่ได้มากินข้าวเหือ
อันนี้เป็นหม้อต้มน้ำซุป อันนี้แม่นอันผักเนาะอันนี้เป็นอ่าลวกวุ้นเส้นอันนี้เราจะกินกับไวๆอะทุกคนกินกับมี่ไวๆเอาเอามี่ไวๆเฮ็ดเส้นเนาะสิแซ่บหลาย แต่ว่าตอนนี้ถ้าน้องแฝดกับน้องตุ๊กมาก็ยังบ่มาปะนี้ อากาศหนาวเนาะต่างคนต่างมีเวียดเฮือนมีเวียกเฮือนไผเฮือนเราเนาะนี่ แซ่บขนาด ต้มฟวดฟวดอันนี้เป็นน้ำซุปมันน้ำซุปมีน้องอู้บ่ได้ใส่ขนอเลยบ่ได้ใส่อันนั้นใส่แค่แบบเกลือกับอ่าผงชูรสหน่อยนึงเพราะว่าแม่แม่บ่ให้ใส่ขนอเพราะว่าแม่กินแล้วแม่สิปวดขา ก็เลยบ่ใส่เนาะ เดี๋ยวทาน้องแฝดกับน้องตุ๊กมาก่อนค่อยมากินพร้อมกัน
มันสิอันนั้น
ตอนนี้เรากำลังเอาน้ำซุปที่เราต้มไว้ใส่หม้อเนาะกินหมูกระทะ ภาษาไทยเอิ้นหมูกระทะภาษาลาวเอิ้นซินดา
เอออันนี้มาหมูกระทะอันน่ะ
เอ อ
ป้าแม่ว่า
แม่นว่ะ
เออ
ก็แม่นว่ะนี่
แม่ว่าอัน
เออ อันนี้อายน้องตุกเนาะต้นตาล
อัน คลิปเสียงตุงหนนะ
เออ
แล้วเพื่อนเล่าว่าอันมื้อนี้อันนั่นเฮ็ดหมูกระทะเลี้ยงอันอันเด้อแม่ว่าไม่เฮ็ดนี่เด้อหมูกระทะ
อันนี้เหลือหมูกระทะนะ อันนี้น้องแมบเนาะ
อืม
น้องตุก
โอ้ สบายดีทุกคน
น้องตุก
มาและมาดงแมก
อ่า
พอปะนาง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันสิล้นละ
เออเอาไปให้พูดลูกไว้ข้างล่างลูกพูด
อืม อืม วันนี้เขาใส่ใส่อันเดียวว่าอยู่สุดละอันนี้เขาเน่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 
เออเอาตัวมันมันนี่ใส่ก้อน
เออมันนี่ใส่ก้อน
อืม
อืม อยู่เฮือนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเลยนี่ทุกคน แบบโดนๆจะได้กินเทื่อนึง
ตุกข้าวเอื้อยหนึ่ง
มามา
เอื้อยเฮ็ดหนึ่ง
นี่เด้อ เก็บผักเก็บเพิกเสื้อกินลูกซีนใส่
เออ
ลูกซีนนี่บ่แม่นลูกซีนธรรมดาเลยลูกซีนเอ็นเด้เมืองของ อันนั้นเด้
มีร้านทับไข่จุดหน่อยนึงบ่
บ่
นั่งวะ
ไป ลงลง น้ำมันบ่หลายเนาะ เซาเซาอย่าเปิดเพลงเลยฟ้าวฟ้าว
บ่บ่ได้เปิด
พี่ดาวมาตุก
ฮับมันฮับใบอันปริญญานางคำนางคำอ้วนไปกินอันนี้แหละ
ไม่เคยได้กิน
อืมเนาะแต่บ่ได้ถ่ายคลิป
พ่อหันมักเฮงว่ามืออันนางคำแม่กับพ่อมาเมื่อขึ้นไปอีกพ่อมักเฮงนางคำพ่อมาบ่เฮ็ดอย่างนี้ให้พ่อกิน
มื้อหน้า ได้ไปเวียงแม่ สิพาน้องตุ๊กไปลองกินบุฟเฟ่ต์อยู่เวียง พร้อมกันนะตุ๊กเด้อ
เออ
ที่พาไปกินมันบ่
สิพาไปติ
ทานกันเด้อ
หับทอนเงิน
บ่ทอดยังไม่ได้กินเลยนะอู้เลื่อมเสื้อไอ้ตาล
เออเนาะเสื้อนี่มันเป็นเสื้ออัน
เสื้อแซงกระทบ
ย้อน
กันแซง
แซงนะ
แซงเดียว
กระทบแซง อันนี้เป็นเสื้อของบริษัทเด้
ข้าก็เป็นคนบริษัท
เขาจะเป็นคนอันเด้อคือได้เสื้อเข้ามานุ่ง
ได้จักโลอย่างนะ
อ๋อ
อืม
อันนี้เจียวเนาะ
เฮ็ดเองวะ
ร้อยกับหกโล
อะ
ซื้อเอา
เอาลอง
บ่ค่ะเฮ็ดเองคือสิบ่กล้ากินนะเฮา
พักเลยบอกว่ามาท่าอย่างเลย
เอาอยู่ที่ไหนก็สิไป
บอซื้อเอาเฮ็ดบ่เป็นดอก
เขาหาบ่เนี่ยครับ
ใช้เวลาเคี่ยวบ่กันโดนเออ
เอ๊ะดาวมาเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะดาว
ซื้อเอา อันนี้ เอาอันมักเผ็ดอันใดใส่
โอ้แต่เป็นขึ้นเราสู้เนาะ
อืม
เวลาซื้อว่าเราเวลาซื้อมีมารยาทแท้
อ๋อก็แม่เลยล่ะเพิ่นกระสุนเท่าเราซุ่ม
อืม ใส่มะนาว ตุกกินข้าวแล้วบ่อยากกินมาตุก
ยากหน่อยหนึง
อยากหน่อยนึงมีกันหน่อยนึงอีก
<laughs>
มันมีหน่อยนึงอยู่อะโลกนี่
ใช่ เอามีดใส่อีกก่อน
ป้ากินอันนี้น่ะกินกับมี่ไวๆนะโคตรแซ่บ
เริ่มเสื้อไอ้ตาล
อืม
มันมีสลีนะเออเซอร์ให้มันหอม
เออมีสลีมีอันนี้
ให้หอม
อืมเอาใส่เจียวเจียวนี่ก็ใส่ไปนำอีก นัวมาก
เจียวมีได้ฮะนะ
อืมใส่รสนะ เสื้อซัน ซันก็ไม่เคยกินดิ
อืม
เขากล้องนี่คือกูดัง
เออเย้ย
แกจะออกไหมหรอ
น้ำมันใส่ลงไป
อันนี้นี่เนาะ เคยกินบ่หรอ
บ่เคยกินแบบเอามีเสื้อแบบนี้
บ่เคยว่ะเอ้ยก็บ่เคย
<laughs> ตกลง
มันมาแซ่บเนี่ยนะ
ไปนำมาเสียบพูดได้จังเดินเนาะ
เออ เอ้ยคิดว่ามันสิแซ่บ
แน่อัน อันนี้เอาเอามีใส่แซ่บก่อนมาสิละเออเด็กแซ่บเอามาใส่
บ่เห็นเขาเจ้ากินใน YouTube
อันนี้แซ่บ เอาเราไม่ถูกไหม
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจาก YouTube เด่น
อืม นี่ปีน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 
อืม
ว้าวตุกซูมใกล้ๆตุกซูมใกล้
ปลาแต่แซ่บหลาย
ๆว้าว แต่แซ่บลำขนาด อืม
เรานำมาเพื่อแม่ใส่ได้มาเผ็ดมาพายนั่นเนาะ
นี่
ไอ้นี่มือนั้น
ตุกเอ้ยกินเอ้ยกินเมื่อก่อนเด้อค่อยกินตัว <laughs> โอเค
โอเค ไปตักกล้องเถอะเนาะ
เป็นตากล้องซะ ไอ้นี่ละโอ้ยส้มแท้ๆโอ้ยส้มแท้กินน้ำเดียวกับว่าส้ม
มืดละสวะ
บ่แลไอ้
อาน้ำซีอิ๊วต่อตาน ขันไข่แล้วเอาหม้อไปเสิร์ฟอันนี้เนาะ อันเติมน้ำไม่ได้ลูกค้ามาสั่นฟาด
เอาโมเรือหัวเขาไป
เอาหม้ออันนี้ไป
ไปแล้วผิดพลาดเอาโมเรือหัวเขา
ว้าวเอาเป็นหม้อเต้ากาสุด
เต้าก
เออแม่น
อะไร
า
แม่นะ
อืมเต้ากา
เอากาบุเป็นอันนี้
คือเวียดเอามาขายอันนี้
ปลาเถอะ
กี้แม่มีอันนี้
เออเออเออ
อ่าไปตุกไปนั่งฟังคุณตุก ใช่ ค่ะ หมูกระทะ อ
ถ้วยือย่างนี้แหละถ้วยตักแก้วตรงไหนเนี่ย
ม
หนาวอะ
แต่แซ่บขนาด
เคยตักแก้วอีน่าคือคนบ่มาตักแล้วปรุงเลี้ยงไปนี่
อืม
เอาถ้วยจ้ามาดูน้อยๆตัวนั้น
นะ
อ่า แต่แซ่บขนาดนั้นไหมเนาะ
เออ
ดึงมักแรงมันมันแห้งเติมพลังเลยนะ
<laughs> อีแม่
เอาไปดูครับไปดู
ฮะ ทีแรกทีแรกอีแม่อันทีแรกเอ้ยเป็นดอยอันหกตา
รู้สึก
ดอยลูกตา
หกต่อหนึ่ง เอาอยู่คนละทีมดิ
แม่ เอออยู่คนละทีม
แม่กับลูกเนี่ยนะ
แม่อีตุกคันแม่อันนางตุกเพิ่นหัน งับเอางับเอาอันมังหัวเข้าพ่อเก่งขนาดสกูนี่
อืม สปี
เอาแต่ได้
สปีเบ้าเฮิรนผู้ถามว่า ทำไมมึงไม่ได้เลือดแม่
ตัดลง
ตอนสับตอนอีแม่เก่งๆงั้นสปีว่าทำไมมึงไม่ได้เลือดแม่มึงมาเลยมันว่าดิ
ไม่ได้เลือดกูทำไม
<laughs> วัดได้เฮ็ดว่าซานนำอีแม่เลยเจ็ดต่อหกเลย
มีแรงบนแหกเติมมา
<laughs> ลิ้นบักแรงมันแหงมากินเนี่ย อีแม่เจ็บข้าบ่เซา อืม อืมแซ่บแบบ อืม ทุกคนคือกินยูฮานเป๊ะๆเลย รสชาติน่ะ อันนี้โม่
โมในหนึ่ง
โมได้โมโมรักสิ่ง
ผัดซุปตักซีน
เอาเส้นมันเอามากินก่อนมันเนิ่มมาแล้ว อืมอืมแซ่บไปหรอ
อืมแซ่บ
เขาบ่บ่เคยกินแจ่วอันนี้
อืม
เราบ่เคย
อืม
เอาจริงๆแล้ว
อืม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อืม
เข้าไป
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่ตุก
นับเอาเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันเผ็ดใจอ่ะเลยแบบ
อืม
อืม
อืม อืม
ป้ามจะอุ้มยังมังมาเนาะ
มาแล้ว ป้าเสี่ยวหมาได้อยู่ห้างก็มี
เอามากินก็ เออ
ป้า
<laughs> ตอบแล้ว
ไป
น้องแฝด
น้องแฝดมาละเอาแม่เอาถ้วย
คลิปอ่ะ
อืม
สบายดีทุกคนนี่คือน้องยูเนาะ ยูน้องเออยู
บอม เอออยู่กับอยู่ไป
ตากรถโอ้นาง พูดลงไปซักตัวนั้นพูดตัวนี้เต็ม
แม่ไหนพุ่น
เออตัวกันยังใส่มังเพชรไล่ก็
ก็คือเพชรเดี่ยวนะกินแต่ปิ้งเดี่ยว
แซ่บมาตันเนาะ
อืม
เอาลูกลีกมาลีกเอาเข้าเอื้อยได้
เอาหนึ่งไอ้น้องตุกเนาะ
หน้าตาบ่คือกันเนาะ
น้องตุกจะซื้อไล่ก่อนเนาะ
เอาไปอันนั้นนี่เอาอันเอามาอีแม่ไม่ทู่ลูกเอามา
ลิ้นมักแลเมื่อย
อีกอันนึง
สบายดีทุกคนน้องบอมเนาะ เบายอกวันนี้เราเปลี่ยนกันเป็นน้องบอมกับน้องยู
เปลี่ยนกันมืดมือ เอาถ้วยให้แม่
เด้ถ้วยนางตุ๊กเอาถ้วยแม่ลูกถ้วยเอื้อยแม่
เคยสิเด้อ
อืม
เอ้ย
เอาอันนี้ไปเอื้อยปรุงแก้ว
หนาว
ร่วงมีอันเดียวแล้ว
มาเฮ็ดเวียก
บ่วงเอาอีกเหรอ
แล้วฮัดไปละ
โอ้ยเชื่ออันเดียว ซอยซีนแล้วก็ล่วงพักเท่านั้นเออฮังกับบริเฮ็ดอันเดียวเลย
ว่ามันหนาว จุ่มเอาบอกว่าไม่กินดอก
กินกินกิน
จุ่มเลยเดี๋ยวลูก
ไอ้คืออันเขากินกินได้ทั้งบัดมอยบอกให้จนว่าดำ
บ่อยู่ไฟกับบ่เข้าไปบ่
บ่หม้อเขากินจนอิ่มหมดทุกคนแล้วก็
เออ
หมดแล้วเขาไปหาเขา บึ้งหม้อเขาหันหม้อเขาได้กินห้าห้าอันห้าอันละหม้อเขาหันได้กินแต่
เดี๋ยวบ่ออกจากกัน
ไปกับบัว น่าเหรอ โอ้ยสองช้อนสามช้อนสี่ช้อน
ไปไปเถอะ
อ้าว
กินกิน
มานั่งอยู่นี่ <laughs> บังตาเงิน
ตาบื้อละมันเนี่ย
ไอ้คอย
น่ะ
ฮะ
ตาบื้อแก้วมันเนี่ย
ยังบ่ได้อีมักเละ
เอาไปก่อน
เอ้ยทาซี่เหือนอยู่
มึงเจ้าอ่ะ
อ่ะเครื่องปรุงไปสิเลย
ปีนี้เอลาเราได้ลิ้นแต่บางหัวเข้ามากเออเราไป
อะไรขึ้นวะ
เขาเนี่ยเป็นดอยเลย
เป็นตัวอยู่แต่บางหัวเข้า เข้าไปบางโยบกับไปลิ้นเนี่ยบางโยบเขาลิ้นแล้วเราค่อยเข้าไปเลย
เพิ่นหาแต่หมานี่ก่อนเขาเห็นเขาเห็นเพิ่น
ฮะ
เออแม่น
หาแต่หมานี่ก่อน
อืม
แล้วเขากินเบียร์เขาซ้ำเบียร์
อืม
เอาเดี๋ยวบอมเอามะนาวกับเครื่องปรุงเอามะนาวอันนี้มาอีก
โอ้แซ่บเด้บัดนี้เนาะ
มันจะซื้อมังนาวมันบอกซื้อมังนาวเลย
ใส่หน่อยนึง
เอาน้ำใจแม่ลูกน้ำมัน
ใส่นี่ไปโลด เอาค่อยใส่
ใส่น้ำทาเลยเนาะ
บ่น้ำซุปก็มีเด้อนะ
อันนี้เหนียวเนาะน้ำอันนี้เนาะ
สุกี้อันนี้น้ำอันเจียวสุกี้ ลองซิมเบิ่ง เดี๋ยวจะแจ้นางวีวะ <laughs> โหไม่เห็นให้เจ้านางวีกินพันปลา อืม
หนาวไปอาบน้ำเมื่อกี้ปุ๊บบานน้ำโกน
แม่อาบ
บ่ได้ซะอีกเลยนะความลอยนะ
อืม
แม่อาบแม่ไปดินมึงเล่มาแล้วแม่อาบ
แต่แซ่บ ไว้แล้วก็ อันนี้
อืมใครประทับใจ
ได้นะฮะ
ใส่โลดผู้เดียวอยากใส่น่ะ
บ่
ป้าไฟแห้งขนาด
มันไล่เฮาเลยเด้นี่นะขนาดเฮายังไม่ได้กิน
อย่าลอยได้จานตัวนี้ของกินเลย
เอา
อืม เก็บใส่รถได้
เก็บใส่เลยลูกเลย
เก็บอันนี้ลูกกิน
อืมเก็บอันเดียวเก็บแล้วนะ อืม
เก็บใส่รถ
มื้อนี้เจอู่ล้องชานเลี้ยงเด้อทุกคน
โอ้ตายแล้วเจว่าซั่นเด้ อีนั่นก็คือเป็นเฮือดแล้วนี่ <laughs> ความว่าจุกนี่ ผู้ใดก็ว่าเจผู้ใดก็ว่าเจเบิ่งเครื่องนุ่งดูนุ่งแต่ปีสองพันสิบแปดผมก็ยังบ่ได้ทิมยังไม่สองพันสิบแปดเลยแต่ปีอยู่มห้าทรงสีแดงนุ่งไปเก็บผักค่ะน่ะสคูลเอาให้ ไปอยู่ไทยอะสคูลเอาให้แม่น้องตุกเอาให้นุ่งเอาทุกมือนี่ไปอยู่เวียงก็ไปทิมมันได้นุ่งไปเขียมคลองตลอด
เจ้า
มันนุ่งคักเลยเนาะดูมัน
อืม
เจ้าบุตัวเลยเหรอมึงอะไร
เพราะเป็นคนบ่ค่อยแบบหิเครื่องอันนุ่งอันเดก็ได้ค่ะนะ เขาเอาอันเดให้กันนุ่ง แต่บ่ตุ
มันคือคนอื่นนี่นุ่งจากเก็ดมือแล้วก็ไปแล้ว
เจ็ดมือมันสิเจ็ดปีอะนะทรงพื้นนั้น หยิบอองอีกได้ไล่เทื่อแล้วหยิบอองก็ได้
แม่ไปห้าแล้วเฮ็ดเด้อ
ตามตะมัก
เออซอกที่เครื่องให้แม่หยิบ
ยิบแต่จะส่งลูก
แล้วก็หยิบอันคอซินเนาะ
อืม
ตอนเฮียนั้นคอซินขาดตลอดบ่เข้าใจมัน
ก็คือว่าใส่ได้นิดเลย
โอ้ย อันทรงสีแดงได้สีขาวพู้นแหละ
มันน่าไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ฮะ
ข้อสิ้นพัดคาดอัน ทางอันเกาะนี่บุคาดได้คาดให้มาคาดอันตุกเกาะนี่แหละที่เราไปกันไปตายตามจอดนะคะลงตรงนาวเหียนลงปุ๊บข้อสิ้นไล่ลงลงไล่สิ้นมันลุดลงเลยนะจับไม่ทันนะดีจะพูดว่าข้ออันว่าสิ้นคาดนะจับไว้เลยนะ
มันมันบ่ขาดเนาะมันไปแล้วมันจะขาดตอนเดี๋ยวนี้
อืมบัดลงทุนแล้วมาคาดปุ๊บออกเลยป้าทุก
อ้าวเราคือน้ำเพื่อแม่แด่นน้ำแก้วนะ
ตายเลยค่ะมัน บุญสิ้นไว้
เอ้า
เป็นมาไล่ว่าซั่น เขาบอกแล้ว
ว่า
อืม
มันบ่อยากนอนกินเสื้อมาเสื้อถ้วยเลยมันแป๊บอยู่หั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันก็จะจบ แม่ป้านะเก็บพวกเรือ
นี่ เจียวเจียว
เจ้าเขาเนี่ยบ่เจ้า
เป็นการถ่ายคลิปที่แบบง่ายดายขนาด
อ๋อ
อืม
อันนี้มันลองเฮ็ดมา
เอาบ่วงตักเอาแม่น่ะ
อืม กิ้วตัวหมูก่อน
แม่นป่ะ
อืม
หมู่อันนี้หมู่ลาดเอาให้ทัน
หมูลาดเนี่ย
เออหมูลาติบอก
ก็มันตัวฟูบ้าง
โตผู้โตแม่ละ เมื่อเรากินแล้วเราก็ล้างแล้วทุกคน ตอนนี้น้องอูกับน้องแฝดกับอีแม่กินแล้วเนาะ น้องตุ๊กกับพอดี เมื่อเมื่อกี้นี่กับน้องสายเนาะ วันนี้เราซ้อมคนกะซีอ่าเมียนเครื่องกับมานั้นเนาะ
เอออันโทรศัพท์อยู่โต๊ะนี่นะลูกเออ
อืมเออ ไป คลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ พร้อมบรรยากาศการกิน
ล้างถ้วย
<laughs> กลางคืนเนาะจะเป็นน้องอู นี่ โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น <laughs> โทรศัพท์ตกเนาะ
บ่เห็นดาว
บ่เห็นดาว
เกิดได้หน่อยไหมเนาะ
<laughs> บ่มีเงินซื้อละ อัน เห็นน้อยนึงเนาะ คลิปนี้เฮากะสิลาทุกคนไปก่อนเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคน <laughs> แบบ อ่ะบ่ค่อยบ่ค่อยได้อันเจอกันเนาะ แบบต่างคนก็ต่างมีเวียก น้องแฝดกับ
โดนๆมาเจอกันเทื่อนึง
เออน้องแฝดก็ไปอัน ไปเฮียนแล้วก็ไปกรีดยางเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ น้องตุ๊กก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่เนาะ น้องอูก็ไปมาย่องมาแย่งตามภาษาเลย <laughs> แบบบ่มีเวลาค่อยเจอกัน กะคลิปนี้เฮากะสิลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอู้กับน้องแฟดในคลิปต่อไปเด้อ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามช่องน้องแฟดบอมยูไว้เด้อ เพราะว่าตอนนี้น้องน้องแฟดกะได้ยืนยันตัวตนเป็นที่เฮียบห้อยเนาะ คือเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตแล้ว ตอนนี้ <laughs> คือได้เงินจาก YouTube แล้วก็คือดีใจนำน้องเนาะที่เฮ็ดได้ไผสิช่วยเฮาหลายส่ำใดก็ยากคันถ้าเฮาส่องคันถ้าเฮาเป็นคนที่แบบว่าบ่บ่เฮ็ดเองเฮาก็คือบ่ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นย้อนน้องแฝดทั้งสองคนเนาะเป็นคนลงมือเฮ็ดเองเฮ็ดเองเลยก็เลยได้
ขอบใจอุ้คัน
ส่วนคนอื่นที่มาที่แบบอันนั้นมาก็คือแบบแค่มามีส่วนร่วมซื่อๆเนาะ
ช่วยเหลือตลอด
แต่ที่สำคัญก็คือหลักๆก็คือมีน้องแฝดเองเนาะที่เฮ็ดได้ คือน้องตุ๊กคือกันเนาะ ว่าอู้ช่วยแท้จริงกับบบ่แม่นย้อนอู้ดอกก็เป็นย้อนน้องตุ๊กนั่นแหละลงมือเฮ็ดเองก็จังค่อยได้ แค่อู้ก็แค่เป็นส่วนร่วมส่วนน้อยเนาะ คือคือของน้องแฝดคือกัน น้องแฝดก็เป็นหลักเนาะ คลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อน
เขามีผู้แนะนำดีที่ดีเด้เขา
เรามีผู้
มาฮอดมือนี้
ไปคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บายเขาไหวสองเดือนละ
ทุกคนเฮือนเฮือนเฮือนน้องอูมมีแต่เปิดไฟกองตารางไว้จังซั่น
ถ้าเพื่อนจะไปเปิดไว้
บ่บ่เปลืองไฟอีละ